เอาเลยฮะมาในชุดสีชมพูสวยสดงดงามเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับชุดการแสดงชุดที่หกใจน้องสิเพเนี่ยนะฮะจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับตอนนี้ให้นะคุณครูได้นะครับให้จัดเตรียมน้องๆหนูๆนะครับให้เข้าจุดก่อนนะครับ
ผู้ปกครองก็ standby แล้วนะคะยกกล้องขึ้นมาเตรียมค่ะ
ครับ นี่แหละฮะผู้ปกครองของน้องอนุบาลเนี่ยก็ support น้องๆอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะกิจกรรมใดๆก็ตามนะครับผู้ปกครองนี่นะครับถ้าเป็นสายชั้นอนุบาลนี่ถือว่าผู้ปกครองนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับเสมอมาเลยนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเชิญรับชมชุดการแสดงใจน้องสิเพได้ณบัดนี้ครับ
หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งกระโดดดึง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 เต่าหมูเด้ง อดีดิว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 เต่าหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้ง
ใส่ทองแล้วรถทั้ง modify กว่าจะถึงก็บ่ายเธอคงไม่เข้าใจ จากใจเป็นคนที่จริงเท่าไร รถที่ไม่เท่าไร รถที่ไม่ได้แรงซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ลองพี่เป็นลงมาไหมรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ลองพี่เป็นลงมาไหม รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ ใจสบายดีใจไปในพื้นที่ที่อันตรายใจพี่โมดิฟายแล้วคนสวยจะอยู่ที่ใด ใจสบายดีใจไปในพื้นที่ที่อันตรายใจพี่โมดิฟายแล้วคนสวยจะอยู่ที่ใด ที่ไม่ได้แรงก็มันไม่แพงทุกพอไม่นาน ตอนที่ไม่มีตังค์ที่มีที่ทำระวังสักที หนูอยากมีแฟนรวยที่รอแต่สวยก็คงไม่ดี ใจไม่ใช่ไม่ดีแต่คนแบบนี้ก็ก็ไม่อยาก
แกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ลองพี่เป็นลงมาไหม รถซื้อแกงจะไปแรงได้ ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่มึงลงมาไหมรถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่
Game, game, game start. 아파트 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 uh uh-huh uh-huh 아파트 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 uh uh-huh uh-huh. Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 uh uh-huh uh-huh 아파트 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 uh uh-huh uh-huh.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you like.
เบิ่งคักเบิ่งแหน่ทะลาคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งเคียงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหูสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่งถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิ่งสิหักปานใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอลาลา อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ ว่ามีใครในหัวใจหรือยัง อย อยากรักก็ต้องลอง ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง หากคิดจริงจัง ช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง แม่นผู้ใดมาแนมเบิงแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิงถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเลแม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิงสิหักปันใดก็คงบ่ได้หักอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอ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 แค่อายแน่มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบัดได้หัวใจสิเพสิเพสิเพเอเอละลาย
ขอเสียงปรบมือด้วยครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงใจน้องสิเพนะครับเป็นชุดสุดท้ายของสายชั้นอนุบาลสองเนี่ย
สนุกมากเลยนะคะ
ครับ สนุกมากๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับแล้วก็ลำดับต่อไปนะผมขอเรียนเชิญคุณสรศักดิ์สะอิ่งนะครับขึ้นมอบของรางวัลด้านบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะตะกี้
นี่เลยฮะชุดสุดท้ายนะฮะ
ค่ะ
ใจน้องสิเพเนี่ยมาในชุดสีชมพูนะครับเปิดตัวด้วยหมูเด้งนะครับโอ้โหท่าเต้นเร้าใจมากๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะบนเวทีก็เต้นสนุกข้างเวทีนี่ลุ้นยิ่งกว่านะคะคุณครูเนี่ย
ก็ ครับผมคุณครูผู้ควบคุมการฝึกซ้อมนี่โอ้โหเต้นนะฮะตามเด็กๆเลยนะครับเพราะว่านั่นแหละฮะคือการแสดงออกอย่างสมวัยนะครับของน้องๆปฐมวัยนะครับในค่ำคืนนี้ครับ
โอเคค่ะต่อไปนะคะเชิญผู้ปกครองมอบรางวัลให้กับบุตรหลานเลยค่ะ
อ่า อ่าเชิญด้านหน้าเลยลูกเชิญด้านหน้ารับมอบของรางวัลเลยลูกเชิญด้านหน้าเลยลูกเชิญด้านหน้ารับมอบของรางวัล
อ่าหนูลุกไปหาผู้ปกครองเลยลูก
อ่ะนี่เลยฮะเป็นความน่ารักนะครับแล้วก็การ support นะครับของผู้ปกครองนะครับสายชั้นอนุบาลนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ดูแลนะบุตรหลานนะครับแล้วก็โรงเรียนอนุบาลตราดด้วยความด้วยดีเสมอมานะครับก็ต่อไปนะครับครูครับเป็นการครูเอ็มครับเป็นชุดการแสดงของปอไหนครับครูเอ็มครับ
ค่ะ เป็นพี่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ยังก็ยังคงเป็นน้องเล็กของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ ของสายชั้นอนุบาสายชั้นประถมศึกษานะคะปีที่หนึ่งทับแปด
ครับ หนึ่งทับเก้า
อ่ามีกระซิบมาข้างเวทีนะคะ ขอขั้นมอบจับรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะ แจกรางวัลให้กับท่านที่ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น
อ่ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับค่ะ
ครับก็เดี๋ยวพักเบรกจับรางวัลกันอีกสักหนึ่งรางวัลก่อนนะฮะก็เป็นรางวัลพัดลมนะฮะ